ในเมืองใหญ่ที่วุ่นวายชีวิตของพลอยสาวสวยผู้เป็นดารานางแบบผู้โด่งดังเต็มไปด้วยความสมบูรณ์แบบในสายตาของทุกคนแต่ในใจลึกๆของเธอนั้นพลยะโหยหาชีวิตที่เรียบง่ายและความสัมพันธ์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความชื่นชอบจากคนอื่นที่มองเธอผ่านจอ วันหนึ่งหลังจากงานถ่ายแบบสุดหรูพลอยตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางกลับบ้านด้วยการขึ้นรถโดยสารประจำทางหวังจะได้สัมผัสชีวิตธรรมดาแบบคนทั่วไปบ้างแต่การตัดสินใจครั้งนี้นำเธอไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เฮ้คุณนั่นแหละมานั่งตรงนี้เลยผมจ่ายค่าโดยสารให้เสียงของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ยื่นเงินจ่ายให้กับคนขับรถดังขึ้นพลอยมองไปที่เขาด้วยความประหลาดใจชายหนุ่มคนนั้นเป็นคนที่ดูธรรมดาใส่เสื้อเชิ้ตเก่าๆกับกางเกงยีนจางๆแต่มีแววตาที่ดูมั่นใจและจริงจัง ไม่ต้องหรอกค่ะฉันจ่ายเองได้พลอยปฏิเสธทันที ไม่ต้องหรอกครับผมแค่ไม่อยากเห็นคุณเสียเงินไปกับสิ่งไม่จำเป็นรถโดยสารคันนี้มันคุ้มค่ากับการนั่งแค่นี้แหละชายหนุ่มพูดอย่างชัดเจนเขายื่นเงินจำนวนเล็กน้อยให้อีกครั้งพร้อมกับยิ้มอย่างภูมิใจ พลอยรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ดูแปลกเขาช่างประหยัดเสียเหลือเกิน แต่ในที่สุดเธอก็ยอมรับน้ำใจนั้นและนั่งลงข้างๆเขาระหว่างทางทั้งสองเริ่มพูดคุยกันเธอได้รู้ว่าเขาชื่อนัท และทำงานเป็นพนักงานบัญชีในบริษัทเล็กๆแห่งหนึ่ง คุณดูจะเป็นคนที่ประหยัดมากเลยนะคะพลอยถามด้วยความสนใจ ก็ไม่ใช่ประหยัดหรอกครับแค่คิดว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ควรใช้ให้คุ้มค่าผมเชื่อว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องฟุ่มเฟือยถึงจะมีความสุข นัทตอบกลับอย่างมั่นใจ บทสนทนาของพวกเขาดำเนินไปเรื่อยๆจนกระทั่งพลอยเริ่มรู้สึกว่า เขามีมุมมองที่น่าสนใจแม้จะดูเป็นคนขี้เหนียวแต่ในความเป็นจริงเขาแค่เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตแตกต่างจากเธอที่เคยถูกโอบล้อมด้วยความหรูหรา วันนั้นจบลงด้วยการที่ณัฐบอกลาเธออย่างสุภาพแต่ในใจพลอยกลับรู้สึกถึงความพิเศษบางอย่างที่ณัฐมอบให้ไม่ใช่เพียงแค่เงินค่าโดยสารแต่มันคือบทเรียนเกี่ยวกับความสุขที่แท้จริงจากสิ่งเรียบง่าย หลายวันผ่านไปพลอยเริ่มติดต่อกับณัฐบ่อยขึ้นทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆและณัฐเองก็เริ่มมองเห็นความเป็นธรรมชาติของพลอยที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของดารานางแบบ สุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก็พัฒนาไปสู่ความรักที่จริงใจพลอยพบว่าชีวิตของเธอไม่ต้องการความหรูหราเพื่อความสุขแค่มีณัฐอยู่เคียงข้างเธอชีวิตก็สมบูรณ์แบบแล้ว หลังจากวันที่พลอยและณัฐเริ่มสนิทสนมกันชีวิตของพลอยก็เปลี่ยนไปอย่างมากเธอเริ่มมองโลกในมุมที่แตกต่างจากที่เคยพลอยไม่รู้สึกสนุกกับการซื้อของแบรนด์เนมแพงๆหรืออาหารมื้ออีกต่อไปแต่กลับรู้สึกพึงพอใจและมีความสุขกับการได้ไปนั่งร้านกาแฟเล็กๆที่ไม่หรูหราได้ดูหนังง่ายๆกับณัฐหรือแม้กระทั่งการนั่งคุยกันเกี่ยวกับชีวิตธรรมดาๆที่ไม่ต้องอวดใคร วันหนึ่งพลอยตัดสินใจเชิญณัฐไปร่วมงานอีเวนต์ใหญ่ที่เธอเป็นนางแบบให้แบรนด์เครื่องสำอางชั้นนำณัฐตอบรับอย่างไม่ลังเลเพราะอยากเห็นโลกของพลอยที่ต่างจากชีวิตประจำวันของเขา เมื่อถึงงานณัฐสังเกตเห็นทุกคนในงานแต่งตัวอย่างหรูหราพลอยเองก็อยู่ในชุดหรูหราที่ดูโดดเด่นเป็นพิเศษแต่สิ่งที่ทำให้ณัฐประหลาดใจคือสีหน้าของพลอยดูเหนื่อยล้าและไม่สดใสอย่างที่เคยเป็น หลังจบงานนัทถามพลอยว่าคุณดูเหมือนไม่ค่อยมีความสุขนะวันนี้เป็นอะไรหรือเปล่า พลอยถอนหายใจยาวและตอบกลับอย่างตรงไปตรงมาฉันรู้สึกเหนื่อยกับการต้องสร้างภาพลักษณ์ให้คนอื่นดูว่าฉันสมบูรณ์แบบมันไม่ใช่ตัวฉันจริงๆเลยนัทฉันอยากมีชีวิตที่เรียบง่ายเหมือนตอนที่เราไปนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟหรือเดินเล่นในสวนสาธารณะฉันคิดว่าฉันเริ่มเข้าใจแล้วว่าฉันต้องการอะไรจริงๆนัทมองพลอยด้วยสายตาที่เข้าใจและอ่อนโยน ถ้าคุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรจริงๆผมคิดว่าคุณควรเลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขไม่ต้องสนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร คำพูดของนัททำให้พลอยรู้สึกถึงความจริงในสิ่งที่เธอต้องการเธอไม่ได้ต้องการชื่อเสียงหรือความหรูหราแต่เธอต้องการความสุขที่เรียบง่ายซึ่งนัทเป็นคนที่ทำให้เธอได้พบกับสิ่งนั้น หลายสัปดาห์ต่อมาพลอยตัดสินใจลดงานบันเทิงลงและหันมาทำสิ่งที่เธอรักจริงๆเช่นการทำอาหารเล่นดนตรีและออกแบบเสื้อผ้าแบบเรียบง่ายขณะที่เธอยังคงทำงานในวงการบ้างแต่เธอไม่พยายามวิ่งตามความสำเร็จอีกต่อไป ในวันหนึ่งที่อากาศดีนัทและพลอยนั่งอยู่ในสวนสาธารณะด้วยกันมองดูเด็กๆวิ่งเล่นและเสียงนกร้องพลอยยิ้มให้กับนัทและพูดว่าฉันไม่เคยรู้มาก่อนว่าความสุขที่แท้จริงมันอยู่ใกล้แค่นี้ขอบคุณนะนัทที่ทำให้ฉันได้เห็นโลกในมุมใหม่ นัทยิ้มตอบความสุขมันไม่ต้องอยู่ในสิ่งที่แพงหรือใหญ่โตบางทีมันอาจจะซ่อนอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราไม่เคยสนใจมาก่อนก็ได้ จากนั้นทั้งคู่ก็นั่งเงียบๆแต่ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความเข้าใจและความอบอุ่นที่ทั้งสองคนแบ่งปันให้กันพลอยรู้สึกว่าชีวิตของเธอเปลี่ยนไปแล้ว และเธอก็ไม่ต้องการอะไรอีกนอกจากการมีนัทอยู่เคียงข้าง